กุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะขอสอบถามทางหน่วยงานที่ผู้มาผู้มาชี้แจงนะคะเพราะว่าหลังจากที่ได้สังเกตตัว รายงานของการ รายรับแล้วก็รายจ่ายนะคะพบ ข้อสังเกตหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการชดใช้เงินคงคลังค่ะท่านประธานซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมียอดสูงถึง แปดหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทนะคะซึ่งถ้าเราไปดูเนี่ยตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เองเนี่ยก็มียอดที่จะต้องชดใช้เงินคงคลังมากถึง สามหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทเช่นเดียวกันซึ่งก็เป็นต่อเนื่องกันมาถึงสองปีแล้วแล้วก็จำเป็นทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เราต้องตั้งเงินเพื่อชดใช้เงินคงคลังสูงถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทค่ะท่านประธานปัญหาก็คือว่า มันเกิดมาจากการที่เราตั้งงบไว้ไม่เพียงพอใช่ไหมคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะถัวเฉลี่ยได้ ในรายการนั้นอีกต่อไปอย่างเช่นในส่วนของงบกลางในกรณีของเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญข้าราชการซึ่งตั้งไว้ต่ำกว่าความเป็นจริงเนี่ย สูงมากต่ำมากก็คือขาดไปประมาณเป็นหลักหมื่นล้านนะคะรวมไปถึงงบบุคลากรก็ตั้งไว้ไม่เพียงพอเช่นเดียวกันค่ะท่านประธานทีนี้ก็เลยอยากสอบถามก็เข้าใจดีว่าตอนนี้เนี่ย มันมีกฎหมายที่บังคับอย่างชัดเจนว่าจำเป็นที่จะต้องมีการชดใช้เงินคงคลังแล้วนะคะอันนี้เราไม่เป็นห่วงในเรื่องของปริมาณเงินคงคลังว่าน่าจะอยู่ในระดับที่เหมาะสมแต่ปัญหาของการตั้งงบประมาณไว้ไม่เพียงพอแม้จะเป็นรายจ่ายที่เราน่าจะสามารถคาดการณ์ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นงบบุคลากรเราไม่ควรจะต้องมีการตั้งขาดใช่ไหมคะท่านประธานเพราะเราก็ทราบดีว่าในแต่ละปีเนี่ยเรามีข้าราชการกี่คนถูกไหมคะหรือแม้แต่เบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญข้าราชการเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะคาดการได้ว่าคาดการไม่ได้เต็มที่ว่าจะมีข้าราชการที่เสียชีวิตกี่รายแต่ว่าเราก็น่าจะสามารถคาดการได้ว่าบำนาญทั้งหมดเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่นะคะจึงขอฝากไปที่ทางกรมบัญชีกลางค่ะท่านประธานว่าควรจะต้องมี การท้วงติงหรือว่าตักเตือนไปทางสำนักงบประมาณด้วยในการตั้งงบประมาณในแต่ละปีไม่ให้มีข้อผิดพลาดซึ่งมันเป็นก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีแบบนี้โดยเฉพาะในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรค่ะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยในแต่ละปีงบประมาณที่เราจะใช้ได้จริงเนี่ยมันก็จะต้องกันส่วนหนึ่งเอาไว้เพื่อเป็นเงินชดใช้เงินคงคลังแบบนี้ไปเรื่อยๆดิฉันเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาก่อนหน้านี้สมัยก่อนสมัยสมัยที่แล้วเนี่ย เงินชดใช้เงินคงคลังในแต่ละปีเนี่ยมีไม่เยอะมากจะเป็นเรื่องของการแลกเหรียญกระสาบคืนหลักร้อยล้านนะคะแต่ว่าพอหลังๆยิ่งในช่วงที่งบประมาณมีค่อนข้างจำกัดแล้วสำนักงบประมาณใช้วิธีการที่ตั้งงบไว้ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่เพียงพอที่จะจ่ายแต่ก็ตั้งไว้แบบนี้ก็อยากให้ทางกรมบัญชีกลางเนี่ยเข้มงวดกับสำนักงบประมาณในเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราจะเห็นต่อไปก็คืองบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิฉันคิดว่ามีหลายรายการที่ทางสำนักงบประมาณก็ตั้งไว้ดูท่าทางไว้เท่าท่าทางแล้วเนี่ยไม่น่าจะเพียงพอเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญข้าราชการค่ารักษาพยาบาลข้าราชการนะคะ งบบุคลากรดิฉันยังไม่มั่นใจนะเดี๋ยวคงต้องได้ตรวจสอบรายละเอียดเมื่องบปีหกเจ็ดเข้ามาแล้วนะคะก็ต้องฝากทางผู้ชี้แจงในส่วนนี้ด้วยค่ะเพราะว่ามันเป็นขวัญและกำลังใจนะคะถ้าเกิดงบไม่เพียงพอข้าราชการบางส่วนอาจจะกังวลใจด้วยว่าเอ๊ะถ้าเกษียณไปแล้วจะมีเงินเพียงพอที่จะจะได้ใช้จ่ายหรือไม่หรือว่าเงินเดือนเนี่ยจะต้องตกเบิกไปอีกกี่เดือนในอนาคตค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านประธาน
ครับเชิญครับ
เรียนท่านสิริกัญญานะคะกราบขอบพระคุณที่ท่านกรุณาเข้าใจในประเด็นอย่างถ่องแท้นะคะคือในเรื่องนี้เองทางกรมบัญชีกลางนำเรียนท่านนะคะว่าอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยเราขอไปตามที่เรามีการคำนวณนะคะเพียงแต่ว่าสำนักงบประมาณก็จะมีการตัดงบประมาณอย่างต่อเนื่องทั้งๆที่เราก็รู้ว่ามัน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 ไม่พอนะคะแต่ว่าทางสำนักงบก็จะมีแนวคิดของทางสำนักงบอยู่เช่นเดียวกันนะคะท่านว่ามันมีรายการกรณีฉุกเฉินจำเป็นอื่นที่อาจจะต้องกันเงินส่วนหนึ่งไว้นะคะแต่อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้ทางกรมบัญชีกลางเองเราก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะเวลาที่ มีกรณีที่จำเป็นจะต้องใช้เนี่ยเราก็จะทำหนังสือไปที่สำนักงบประมาณนะคะ ขอใช้เงินงบประมาณก่อนค่ะท่านขอใช้เงินงบประมาณก่อนเพียงแต่ว่าสำนักงบประมาณเนี่ยในการพิจารณาแต่ละครั้งเนี่ยบางครั้งเขาก็อาจจะพิจารณาในภาพรวมแล้วก็แจ้งมาว่าไม่สามารถที่จะเจียดเงินงบประมาณมาให้เราได้ทำให้เราเนี่ยจะต้องนำเสนอท่านรัฐมนตรีเพื่อขอใช้เงินคงคลัง อย่างไรก็ตามค่ะปัญหาที่ท่านบอกว่าควรจะมีการท้วงติงสำนักงบประมาณอย่างเข้มงวดเนี่ยอันนี้เราก็คงต้องรับไปเช่นเดียวกันนะคะท่านขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับเมื่อมีการซักถามและได้ตอบข้อซักถาม ไปทุกประเด็นแล้วนะครับ